สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองเงินนะคะ วันนี้เจ้าภาพก็นำอาหารมาให้เอา รถไหล นำอาหารมาให้พ่อพลายทั้งสองเชือกแล้วนะคะ ก็เดินทางมาถึงมืดนะคะ วันนี้ ตอนแรกก็ว่าจะมา ให้ถึงก่อนมืดนะคะ พ่อพลายก็ลงรถเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทองคำค่ะ ฝั่งนู้นพี่ขวัญนะคะมาพร้อมกันกับพี่ขวัญ แล้วก็อีกเชือกหนึ่งที่มาพร้อมกันแต่ยังมาไม่ถึงนะคะ ก็คือพลายทองเงินค่ะของควานลืมนะคะ
ที่นะครับเต็มที่เลย เต็มที่เลยครับ อ๋ออาหารมาได้แล้ว ครับ พายอะไรนะ
พลายทองคำค่ะ
พลายทองคำครับ
เจ้าภาพนะคะท่าน นำอาหารมาให้พ่อพลายทั้งสองเชือกค่ะ ขอบคุณท่านเจ้าภาพนะคะที่ท่านมาต้อนรับนะคะอย่างอบอุ่นค่ะ ก็จะมืดหน่อยนะคะทุกท่านค่ะเพราะว่าบริเวณนี้ไม่มีไฟค่ะ ไฟก็จะมีอยู่ที่ตัวบริเวณของวัดนะคะ
ศาลาครับ
ไฟจะมีอยู่ฝั่งนู้นค่ะ ไฟฉายมาแล้วค่ะคอนเลน โอ้ส่งไปทางนู้นค่ะ เรื่อง ขึ้นรถนี้กินอาหารเป็นอย่างไรบ้างคะ เพราะว่า
ก็ กินดีกว่าเก่าครับผม
ควานเลนบอกว่ากินอาหารบนรถแล้วนะคะ
ครับเริ่มดีกว่าเก่าเริ่มชินกว่าเก่าครับผม
มาแล้วค่ะสายเหน็บค่ะ กลัวพี่ขวัญแย่ง
ครับ โน่นอยู่คนละที่เลยนู่น
<laughs> โอ้อยู่ไกลกันอยู่
ครับ
อยู่ไกลกันอยู่ทองคำไม่ต้องกลัวพี่ขวัญแย่ง นู่นค่ะพี่ขวัญอยู่ฝั่งนู้นนะ
ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาครับผม สายหนิบครับเอกลักษณ์ของเขาสายหนิบ อยู่คนเดียวก็เหน็บเหมือนเดิมครับผม
<laughs> อยู่เชือกเดียวก็เหน็บได้นะคะ
หลังจากอาหารช้างมาส่งแล้วครับเดี๋ยวมาดูอาหารคนว่ามีอะไรบ้างครับวันนี้ กับข้าวตอนเย็นของเรานี่มีอะไรครับผม เอาพูดให้ดูหน่อยครับมีอะไรบ้างครับผม
สวัสดีครับ
มีอะไรกินบ้างครับวันนี้เย็นนี้ครับ
อันนี้
พี่กุ้งพี่พึ่ง
เกงอย่างโน้ครับนี่เกงบนใส่เนื้อหรือเปล่าครับนี่
แกง น่าจะใช่นะคะ
ครับผม อ้าว อันนี้เป็นอะไรเนาะผัดหมี่โคราชนะครับผม
อันนี้ ใช่ค่ะมาถึงที่
มาโคราชต้องได้กินผัดหมี่โคราชนะครับผม
ต้องได้กินผัดหมี่โคราชค่ะชัดๆเลยค่ะคอนเลนใกล้ๆได้ไหม
อร่อยมากเลยนะครับผมเคยกินแต่ก่อนอร่อยครับผม
ให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ
นี่ครับโอ้น่าทานมากเลยครับผม อันนี้ครับผม แกงอย่างเนาะแกงหมูใส่
พักค่ะ
ไข่ฟักครับผมโอ้น่าทานทั้งนั้นเลยนะครับผม อันนี้ มีอะไรเนาะนี้ วันนี้เป็นข้าวนะครับผมโอ้นึกว่าเป็นกับข้าวนะครับผม
โอ้นี่คือ
อันนี้ก็แกงอะไรครับผมแกงอะไรเนาะแกงฟัก
ใช่ค่ะ <laughs>
ใส่หมูกะทิหรือเปล่าครับผม
ได้ค่ะ
ครับกินได้ครับผม
เดี๋ยวจะรอ
ข้าวสองหม้อนะครับผม
อะไรขาดก็บอกนะครับ
ครับผม คืนนี้ก็จะนอนบริเวณนี้แหละครับผมนี่ที่นอน คืนนี้นะครับผม ส่วนเราก็จะ ไปนู่นไปนอนที่ศาลานะครับผมศาลาตรงนู้นครับ ศาลาประชาคม <laughs> หวานเตยครับ
อันนี้ที่ให้ออกมา
โอ้ อันนี้ก็อะไรนี่ นะ นึกว่าผู้จัดการมาด้วยครับไม่ใช่นะครับนี่ ผู้จัดการอยู่บ้านนะครับผม อันนี้ผู้จัดการวัดนะครับนี่ มานอนแล้วครับมานอนรอแล้ว แล้วก็จะกินข้าวรอก่อนครับกินข้าวรอควานเหลืมครับผม ควานเหลืมพลายทองเงิน มาทีหลังก็กินทีหลังนะครับผม
ชื่อพาย
พลายทองเงินครับผมไม่นอาทิตย์ มาถึงบนอาทิตย์
จะมาที่ไหนแล้ว
อาทิตย์มาถึงบน
โอ้ยบอกให้เรียนมันผมมาครับ
เออ
คุณไปทางพี่ใหม่เลยนะทีละมาทางการเขียนเลย
ทางปีใหม่
เออ
เอาไป ไปทางไหนก็ไป
อันนี้เคยมานี่เคยเดียวเขาทำสะพานเลยรอบมาเลย
ครับมาทาง
ที่เขาทำสะพานไม่ไปใช่ไหม
ไม่ครับ
ไม่ครับ
อ้าวเรามาอะไรเคยดูว่าทางใหม่
ผมไม่เคยมาเลย
มาเด้อครับ FC ครับมากินข้าวนำกันเด้อครับเด้อวันนี้ได้กับข้าวไร้ครับมื้อนี้
ตามทีวีนี่เลย
กับข้าวไร้ครับนี่
เอาเสียงคิดยังไง
แซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ครับพี่น้อง เลนมาหมดทางว่าฝนบ่ตกครับมาฮอ
วานงานฝนตก
ดนี่ฝนตกนะครับผมลิ่นๆครับผมน้อยๆฝนเปียกหัวลานอยู่น้อยๆครับผม
ต่างเยอะเมืองของ
ครับ เปียกเปียกไล่อะไรดีสิเป็นไข่ย่างอีกแหละ เปียกหัวลานน้อยๆครับ
จอดเดี๋ยวเอาจอดนี่ ขาต้นกันนี่
วันนี้ก็มี พัดลมให้ด้วยนะครับผมนี่
อย่าง
พัดลมให้ด้วยครับกลางคืนครับนี่เพราะว่า
ฟังไม่หนึ่งละ
อบอ้าวครับนี่ฝนตกมากอบอ้าวเลยครับพี่น้องมีพัดลมให้โน่นอยู่ครับมื้อนี้ คือหมอลำอยู่ มีพัดลมเปิดให้โน่นอยู่ครับผม วันนี้ก็ต้อง ขอบพระคุณนะครับไปยังเจ้าภาพนะครับผมที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีมากเลยนะครับผมทั้งอาหารช้างแล้วก็อาหารคนนะครับผมวันนี้
ครับที่กุ้ง
ก็อิ่มหนำสำราญกันเลยครับวันนี้ครับผม ทั้งช้างทั้งควานนะครับผมวันนี้ ก็ขอขอบพระคุณไปยังเจ้าภาพมากๆนะครับผม ในการต้อนรับเป็นอย่างดีเลยครับผมวันนี้ ช่วงนี้ก็จะแห่ ประมาณช่วงบ่าย 2เนาะครับ
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
มาหนึ่งบ่ครับ อ๋อครับอันนี้ก็เป็นเจ้าภาพเหมือนกันบ่ อ๋ออันนี้ก็เป็นเจ้าภาพนะครับผม
เป็นลูกเขยเป็นหลานเขย
โอ้ร้านเคยนะครับผม ดูจัดได้ยิ่งใหญ่มากเลยครับผมช้างห้าเชือกเนาะ
แต่ว่า เขาไปเริ่มมาจากสำนักเขาจะมีสำนักกุมารอยู่
อ๋อ
มีสำนักกุมาร
ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยครับมือ ครั้งแรกบ่ที่มีช้างมาให้ลายเสือกบ่ดิ
ผมโอ้นี่อันนี้ครั้งแรกแต่ทุกที่ก็มีเชือกสองเชือกอะไรเงี้ย
อ๋อแต่งานนี้ใหญ่ห้าเชือกเนาะ
ที่ผ่านมาตอนนั้นผมหา สั้นๆมาแห่มาตัวเดียวแต่ว่าแห่วัดอยู่วัดอารมณ์เลยนี่ไป 2 กิโล
อ๋อ อ๋อ ครับผม แต่งานนี้ห้าเชือกเนาะ
อันนี้หาเชือก
ยิ่งใหญ่อลังการเลยครับงานนี้เป็นงานบวชเนาะ
ครับ
งานบวชครับผม วันนี้ก็ฝาก FC ครับผมติดตามกันด้วยนะครับผมพรุ่งนี้ ยิ่งใหญ่อลังการ
เมื่อก่อน หลวงพ่อนี่แกก็มีช่างนะ
โอ้
เมื่อก่อนแกเสียแล้วก็ต้องมาดูเขา
อ๋อครับผม
มีช่างชื่อชายสมชาย
ครับผม
เอาดิก็ต้องขึ้นมาเลย มากินของกันนะครับ
เข้าเลยครับ
ตอนนี้ควันเตยโว้นั่งรอแล้วครับนี่นั่งรอแล้ว หิวแห้งครับหิวแห้ง
กินแล้วก็ไปอาบน้ำเด้อ
จ้างน้อยนี่สองถ้วยนะครับคนเตยครับผมนี่ ถ้วยหนึ่งบ่พอเลยครับ เครื่องไงครับเครื่อง195ครับผม
3,000นะ
ฮะ
3,000ครับ
สามพันดิ
น้ำมัน
โอ้โห
ส่วนน้ำมันจะดิ
เออ
น้ำมันแพงด้วย
กินน้ำมัน
น้ำมันแพงครับช่วงนี้น้ำมันแพงลิตรละ35 36เนาะ เติมมา 1,000 2,000 นี่โอ้เหลียวเห็นน้ำมันเลยครับพี่น้องครับผม
ผมใส่มา4,000เลยดูดิ
นี่ดิ
ครับ
เอาไปต่อตรงนี้ต้นน่ะ
ฮะ
ไว้ตื่นไปต่ออยู่ไสดังคือทศพอดีตัวน่ะ
ดังสุด
เมน
โอ้นี่ไปจากนี่ไปด่านทดต่อเลยเนี่ย
ครับให้วันนี้เสร็จ
ไม่กลับบ้าน
ครับตื่นไปดังทศต่อเลยครับ
เนี่ย
ครับตอนดังทศเหเช้าครับ8 โมง
วันที่เท่าไหร่
วันที่2ครับ
อ๋อวันที่สอง
ครับ
อ๋อเราไปต่อเลยอ๋อ
ครับ
กี่เชือกกี่เชือก
ครับ ที่นู้นก็หลายเขตอยู่อาทิตย์ที่หาบ่
มันหูได้นะ
โอ้ดิ
ครับ
เห็นพ่อเล็กว่ามีไพ่ป๋องเซมสันควันมืออีกท้องคำอีกดิ
ครับ
แล้วก็เป๊ปซี่อีกหาดิผิด
ครับ
หาน่าจะหาเนาะ
ชอบกัน
ครับ ครับก็ครับคลิปนี้ก็ขออนุญาตนะครับผม FC กินข้าวกินปลาก่อนนะครับผม
แต่จังกะที่อะไรเนี่ย
อย่าเฝ้า
เพราะว่า
บอกมัน
ฮะ
กินเห็น
หิวเข่าแล้วพี่น้อง
เฮ้ยอยู่เก่าแล้วเนี่ย
ต้องให้ผมกินก่อน
ฮะ
บอกไว้
ฮะ
คนซื้อต้องซื้อไว้ก่อนให้เขา
เฮ้ย
เอาให้เราพิซซ่าเราพิซซ่าให้
กินแล้วก่อนให้อิ่มก่อน
โบ
เราพิซซ่า
เป็นยันเป็นยัน
อ๋อต้องให้
เป็นยันบอ
ยานคนเตยกินกับเหมือนไหม
เดี๋ยวกินต่อจนหมูวัดเลย
ต้องให้เขากินอิ่มก่อนเจ้าจึงได้กิน
ไอ้คนเตยยันเลยกินกับเหมือนไหมว่าคนเตยกินลายอะครับผม บ่ได้หรอกครับต้องกินพร้อมกันกับเขาเดี๋ยวเขากินตอนมันก่อนครับพี่น้อง ครับผมก็ ถ้าคลิปนี้ก็ขออนุญาต
ยังไม่
เป็นคลิปวันนี้ครับผมก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งในช่องพลายถึงกันด้วยนะครับ นั้นเราก็ยังไล่ไหลครับพี่น้องนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับมา
นั่นนะที่กินไปก่อนนะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับมาบ๊ายบายหน่อยเลย
ขอบคุณค่ะ เจอกันเขา